รู้จักพี่เนี่ยนะใครใครเอามาให้เนี่ย
เออ ข้างบ้านนี่
โอ้โห
ร้านค้านี่ ร้านค้ามาให้
เหรอ
ครับผม
ร้านค้านะครับที่อยู่หน้าบ้าน
ได้เอาให้สองต้น
เอา เอาต้นถุงเงินถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทอง
ครับ
เป็นบอลด่าง
อื
มันเป็นถุงที่ยอดปลายเขาอ่ะมันจะเป็นถุงอยู่นะ
ม ครับ อ๋อนี่นะครับนี่นะครับมาดูนะครับ
นี่ยังไม่เลิกค่ะ
อ่า
นี่มันจะเป็นถุงตรงนี้ถุงตรงนี้
ตรงนี้เหรอพี่นี่เหรอ
นั่นแหละเขาเรียกถุง
อุ้ยแบบนี้นะครับ
คือมันจะไม่เหมือนพันธุ์อื่นเขาเนี่ยมันจะเป็นถุงอยู่เนี่ย
อ่า
แล้วสีมันอ่ะมันสีเงินกับสีทองหรอทองเหลืองเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยเรียกถุงเงินถุงทอง
จกมาพี่แบงค์500เอามาใส่เร็ว
<laughs> เอามาใส่วะ ไอ้แม่เพิ่งปลูกเมื่อเช้านี่มันมีหน่อแล้วเดี๋ยวมันมีหน่อมาเนี่ยหน่อแตกแล้วนี่
<laughs>
เนี่ยหน่อแตกขึ้นมาแล้วเนี่ย
ฮะ โอ้อันที่ดินแยกนี่เหรอ
เดี๋ยวเอาหน่อแบ่งให้อดิศร
โอ้ขอบคุณครับ
ถุงเงินถุงทองมีเป็นไม้มงคลเนี่ยมีเป็นถุงทุกอันเลยเนี่ย
อ่า
เขากำลังนิยม
พี่ พี่ใส่บุญเห็ดร้านแล้วเจ้าต้อง หากระถางสวยๆให้เขานะเพราะว่าถุงเงินถุงทองต้องเอาไปไว้หน้าร้าน
ใช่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  ใช่ใช่สวย
นะครับตอนนี้เราก็ปลูกชั่วคราวไปก่อนเนาะให้พี่สายบุญเอากาบมะพร้าวมาลงเยอะๆเออ
การเขาแบบ มันเหลือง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 ทองเลยเนี่ย
อ่า
เนี่ยเหลืองทองเนี่ยอันนี้สีเงินเนี่ยสีขาวเขาเรียกสีเงิน
อื
แล้วอันนี้สีเหลืองก็เหลืองทองจริงๆเนี่ยเหลืองอลามเลยเนี่ย
ม ครับ นะ
แต่ถ้าโดนแสงเนี่ยเหลืองมากเลย
มัน
เราเพาะขายต้นชำนี้เราขาย200
เอ อถุงเงินถุงทองสวยมาก
อืม เป็นไม้มงคลเนาะ
ไม้มงคล
เออเราเฮ้อซื่อๆด้วยเรา
ครับ
อันนี้เราให้เฉยๆ
แพงน้องนึง
เราให้มาสองต้น ให้ไปสองต้นแล้วเอาไปให้คนที่ให้ยืมนั่งร้านน่ะ
อ๋อ ครับ
ร้านกาแฟอ่ะเอาให้เขาต้นหนึ่งพอไปเมื่อเช้าเขาดีใจมาก
เออ เออ อ้าว
เขาบอกโอ้พี่ถุงเงินถุงทองเลยเหรอ
โอ้โห
เขาถามต้นเท่าไหร่โอ้ผมให้ฟรี
ไม่กล้าเอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน
เออ
ให้ฟรีผมให้ฟรี
นะ
เดี๋ยวว่ามันเขาเรียกอะไรนะ
เคยถือหามไปแล้วถือเอาไปแล้วได้เนี่ย
ใจ
มันดีกับจิตใจเรา
ดีแก่จิตใจ
ดีกับใจดีกับใจ
เป็นไม้มงคลซึ่งที่ไม่คิดเนาะว่าจะมี
มันบ่มีขาย
คนเอามาให้เนาะ
มันไม่ค่อยมีฮะมันไม่ค่อยมีขาย
หาไปหาไม่เห็น
มันจะมอบมีเป็นบางที่
แล้วปกติเขาขายเท่าไหร่พี่เอาถามเป็นความรู้ ราคา
ต้นนี้ตั้งแต่300ยัน 7,500
โอ้โหคือมันไม่ใช่ต้นเล็กนะครับที่อดิศรถามเนี่ย
300 แต่บางคนขายถึงหมื่นก็มี
ก็
แล้วแต่
ใช่เห็นไหมคือมันไม่ใช่ต้นเล็กๆผมก็เลยบอกว่าโหเขาคือใจดีให้เอาต้นแบบสวยให้เลยนะ
<laughs> ตั้งแต่200นะแม่
เราดึงตัวนึงคัน
เขาเอาต้นสูงขนาดนี้
ป่า
ขาดตุดเลยโอ้ยเสียดาย
แสดงว่าไอ้หน้าร้านหรือเพื่อนปลูกข้างไหน
ครั้งนี้
ข้างนี้โอ้เดี๋ยวค่อยไปส่องดูว่า
นี่
อ่า ต้นแม่เออ
เพราะว่าสวย ต้น
เรามาเพาะขายหน้าบ้านเราขาย 50 บาทต้น
ใช่ ต้นนี้ขายเพาะขายไม่ทันนั่น
อืม
เนี่ยเพาะขายไม่ทันจริงๆแล้วยิ่งระดับต้นเนี้ย
ต้นใหญ่ๆนะเรา ซ้ำนี้นะ200เรา
นะ
ราคาอยู่ที่ตลาดเนี่ย แพงมากแล้วยิ่งคือเรื่องของเรื่องถ้ามันใบต้องสวยอย่างเงี้ย
เพื่อ ครับ
ใบมันครบประกอบเนี่ยครบสมองค์ประกอบเนี่ย
อืม
ใบไม่ขาดเนี่ย
ใบไม่ขาด
ใบไม่ขาดเนี่ยโอ้ยิ่งแบบระดับ แบบคือราคาดีมากอ่ะเพราะมันขาดไงนี่ไง
แล้วมันมีอันนี้ด้วยนะพี่
ถุงเนี่ยนี่ถุงมันอยู่นี่
มันมีถุงอันเล็กๆด้วยอ๋อมันขาดเหรออันนี้นะ
มันขาด มันขาด มันขาดเพราะว่าเวลาหางมันจะมีเขาในห่ออยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ห่ออยู่อย่างเงี้ย ในเวลาขาดออกไปนี่เพราะมันเป็นถุงไงเขาเรียกถุงเนี่ยมันมีทุกถุงเนี่ย
เออเออ ครับ
นี่
อืม
มันแล้วมีถุงคู่อัน
นี่ เออมันมีถุงทุกอัน
มันเป็นทุกอัน มันมีถุงทุกอัน
ไม่เป็นไรรอลุ้นถุงนี้
<laughs> ใช่ถุงนี้จะสวย
นะ นี่
จักแล้วมันไปลกมัน
แม่นบอ
เงาเศร้า
มีเศร้ามั้งไหมมันยังบาง
เดี๋ยวมันอันให้มันอันนั้นก่อน
แต่สีเหลืองทองขนาด
เออให้มันติดดีก่อนแม่
มันมีแนงอยู่สองนะมัน
ผมเห็นนะตื่นเช้ามาโอ๊ยมันด่างมันสวยมากอ่ะ
ครับ ผมก็ว่าอยู่
มันเหลืองไงยังเหลืองทองไง
มันมีดอกไหมพี่หรือว่าเป็นแบบนี้
ไม่มีมันจะเป็นหน่อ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 ไปเรื่อย
เป็นหน่อแบบนี้นะครับ
มันจะมีโน่ขึ้น
ๆไม่มีหน่อต้นนี้มีสองหน่อแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวโตขึ้นมาเดี๋ยวแบ่งกันแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
อืม ครับผมขอบคุณมากครับ
เอาไปไว้หน้าบ้านมันเป็นพืชดูดออกซิเจนไง
อืม
พืชที่แบบว่าเอาแบบปลูกไว้ในบ้านได้ใส่กระถางสวยๆอ่ะกระถางใบละ100 กว่าบาทอ่ะ
ครับ
เขาพูดอยู่ในคอนโดเขาเอา
กระถางหิน กระถางแบบคกอ่ะ
อืมอืมอืม
ขาวๆสวยๆอ่ะแล้วใส่นี่เข้าไปนะโอ้ยสีรับกับเขาสีทองตรงนี้โอ้ยสนุกแล้ว
อืม เอา ลายมังกรเลย
ใช่ลายมังกรเลยแบบว่าให้มันเข้าแบบขังอ่ะ
เออ
ถ้ามันดูมีความขรึมแต่ว่าตอนนี้
น่
เดี๋ยวตัดใบนี้ทิ้งเนี่ย
ครับ
เพราะมันเสียตรงที่มันไหม้
เออเออเออ
ฝนตกชุกอย่างนี้ไง
อืม
เดี๋ยวตัดก้านนี้ออกแล้วไอ้ก้านนี้ขึ้นแทน
ตัดก้าน ให้ก้านตรงนี้ขึ้นใหม่เนาะ
ให้ก้านนั้นขึ้นแทน
อัน
อ่า
โหเราหายเราซื้อก็แต่หนูยังไม่เราเอา
เอา ต้นนี้มันมีประวัติตรงที่ว่า
โหเราหายเราไปทิ่มเป็นข้างห้อง
แกซื้อมาตั้งแต่20 ปีที่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ลูกแกยังเล็ก
เออ
ซื้อมาต้น20 บาท
อ่า
แล้วทีนี้แก แฟนแกไม่ชอบ
อืม
เลยเอาไปทิ้งไว้ท้ายห้องน้ำ
เอา
20 ปีผ่านมา ขึ้นเป็น10 เท่า20 เท่า
ก็ดูน้อยร้านค้าแก ผมว่าแต่ก่อนก็คงเป็นร้านเล็กๆแล้วค่อยต่อออกไปยาวมากนะครับ
ใช่อันนี้คือเขาเรียกว่ามันเป็นความฝันของแกนะแต่ก่อนไม่มีร้านค้า
เออเออ เออเออ
แต่ก่อนเนี่ยไม่มีร้านค้าแต่ความฝันของแกคือแกอยากมีร้านค้า
อยากมีร้านค้า
แล้วก็แกก็เลยขยายขยาย
ขยาย
ขยายขยับขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นั่นคือความฝันของแก
อืม ความฝัน
บอกว่าแกมีถุงเงินถุงทองมั้ง
พี่สายบุญก็จะมีถุงเงินถุงทอง
ตอนนี้เดี๋ยวไปขอแกอีกต้นหนึ่งอ่ะ ขอซื้อเลยทีเนี้ย
เออฮะ
ขออยากได้ต้นใหญ่ๆไซส์นี้มาจะประดับซ้ายขวาเลยมันสวยมันสวยชอบ
เนาะ อืมอืมอืม
มันด่างเลยว่า FC ยังบอกว่ามันเป็นพืชที่ประดับในคอนโด
ต้องหามาอีกพี่
มีอีก
เอาไม้มงคลมาปลูกเยอะๆมันจะมีอะไรนะถุงเงินถุงทองมีต้นแผ่บารมีบ่
ใช่ใช่มีหลายอย่าง เออ
อ่าแล้ว
ใช่เอาเลย
ตอนนี้น้องนิวก็มาแล้วนะครับนี่นะฮะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเขาได้ต้นหนึ่งเหรอ
ครับผมนะฮะ
เดี๋ยวได้อีกเดี๋ยวได้อีกเดี๋ยวได้อีก
นี่เดี๋ยวได้อีกต้นไม้สวยๆนะครับอันนี้แม่เพิ่งกำลังสีหนึ่งเข่าแล้วนะครับ
เนี่ยนะเราเพาะเป็นนาบานนะ
อ๋อ
อัน50 บาทยังต้นแค่นี้แหละนี่เราขาย 50 บาทแล้ววะ
อ่าฮะ <laughs> อืม
หน่อมันน่ะนะ
ดี
หน่อมัน
ถือคือ
สำหรับคลิปนี้แอดก็
แหนงมัน
ถือเป็น
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมาก
ไม้มงคลดีๆนะครับ
ถ้าใหญ่นะเขาว่าหลายพันนะ
FC ที่ อยู่ด้วยกันนะครับผมขอบคุณ 1,176ไล
เนอแม่อืม นะครับ
ขายทั้งเพชรทั้งลายเจ้าจะมาขายทั้งเพชรทั้งลายน่ะนะ
ค์นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ เราสามารถที่จะ
เขากำลังนิยมเดี๋ยวนี้นะ
สำหรับคนที่นิยมเนาะ
นิยม นิยมกันเลยแหละ
หามาปลูก
เมื่อนั้นน่ะพอเห็นเขาเอามือสามสี่เงาผู้
ครับ
แบบนี้ เขาเราขายต้นละ200ผู้
อืม ครับ เฮาสามารถเริ่มต้นจากต้นเล็กๆเดี๋ยวก็ขยับขยายได้เรื่อยๆนะครับ
นี่นะในนาบ้านเรามันอยู่ในนี้ในต้นนึงยังเลย
อ่า
ลงแล้วเด้อ
50 บาท
ครับผม
อดิศรทำคลิปอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ทำคลิปอยู่นะครับ
อดิศรทำคลิปอยู่ลงก่อน
นี่นะฮะ อันห้างนี่ก็ นี่นะครับกำลังได้กินมั้ง
ได้ทุกข้อเลยมามองพวกก็ได้
มักบวบนะครับ นี่อัน สะอิงเพื่อนเอาหยัดเข้าไปนี่หน่วยนึงนะครับพี่สายบุญต้องเบิ่งดีๆนะครับอันนี้นะครับมันสิเป็นปากเขียวๆนี่นะครับ
อีสีอีสีดองเก้าอะไร
นะครับ
อีสองเก้าจัดการ
สองซาวเพื่อนหยัดเข้าไปในขวดนี่นะครับ
ก็เห็น
รอเบิ่งนะครับว่าผลการวิจัยจะเป็นยังไงนะ
เน่ามันรู้มันละเหี่ยว
เน่าเลยเยอะ
<laughs> มันจะเน่าหรือมันจะได้กินนะครับสะอิงเพื่อนยัดเข้าไปนะครับ
มันยัดเข้าไปในสวน
นะครับ อันนี้ก็ต้นแคนี้นะครับก็ตอนแรกปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนที่ชีต่อเติมบ้านนะครับตอนนี้ สงสัยสิได้ย้ายนะแม่
เออ
ไม่งั้นมาสิงามหลังคาสังกะสีนะครับ
เนี่ย
แล้วเมื่อเพื่อนเบียร์ไปทำบุญมันเน่าเราได้นำมาบุก
เนาะ
มันมาโบกเน่าล่ะนอนเขา
เออ
นอนเขาดิ
นะครับ
แต่มันบ่ยากมันว่ามาโบกมันหลายพอมันติดก็พอ
อืม ครับ นี่ก็
เขากินไม่ทันมันก็เน่าแล้วมาบุกมัน
พี่สายบุญก็มีโครงการปลูกปลาเลี้ยงปลาด้วย
ตอนนี้เลี้ยงกบอยู่
<laughs> ฮะเลี้ยงกบอยู่นะครับ
กบเพียบนั่นน่ะไม่ใช่น้อยนะลงไปเนี่ยมันกบโดดเลย
ผมว่าเห็ดกระชังสะอาย <laughs> เอาอ้อมเลย
ว่าให้น้ำมีแค่เดี๋ยวหน้าหนาวมาน้ำก็หมดแล้ว
นะ นะ
น้ำมีแค่หน้านี้
คือผักบุ้งเราก็กินได้นะครับมันเป็นน้ำฝนนะครับ
กินได้อยู่แต่ขี้เดียจ
มันเป็นน้ำฝนนะฮะก็แต่ว่ามันก็อยู่ใกล้บ้านเนาะเพื่อนก็อาจก็จะไม่กินนะครับ
เออ
ถ้าเป็นตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนาก็ค่อยกินนะ
มันไม่สะอาด
เพราะว่าอันนี้ก็อยู่ใกล้ชุมชน
ท้องทุ่ง
กับอีกอย่าง
บ้านแม่น่ะไม่ขยะ
เพื่อนก็อยู่ใกล้ทางฝั่งนู้นเนาะทางห้องน้ำนะครับก็
พรุ่งนี้
จะไม่กินนะฮะ
ขายแล้วก็ซื้อกับข้าวมาให้สู่ร้านกินชาวบ้านขาย
ก็ <laughs> หมาน้อยมันวิ่งมาจากบ้านนู้นนะครับวิ่งกลับไปนู่นนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยถมเนาะหาเงินก่อนนะครับพี่สายบุญหาเงินถมที่ก่อนนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเสียค้าเหล็กก่อนนะครับตอนนี้นะครับนะฮะ
ยังไม่มีตังค์
เห็นพี่เอ็มเดอร์ตั้งฉายาให้เสีย
โอ้ยได้แค่ เราได้แค่โครงหลังคานี่ก็ดีใจจะตายอยู่แล้ว
เป็นแค่ความฝันนั่นแหละ
เป็นแค่ความฝัน
แค่ความฝัน
ฝันไปเรื่อยๆอาจจะเป็นความจริง
ที่บอกว่า มีหลังคาเอ้ยกูมีหลังคาโมเดิร์นกับเขาแล้วนะ
เออ
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ไม่ได้ถึงว่าโอ้ยเมื่อไหร่เราจะเสร็จอ่ะเป็นปีจะเสร็จหรือเปล่า
อืม
เราไม่ต้องคิดเกินตัว
ผมว่าก่อนปีใหม่พี่สายบุญอาจจะได้หลังคานะผมว่า
อาจจะได้ขายนี่ไงขายลงสี
เออ ขายลงสี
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 นะครับประกาศอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยว กรุณาFC ท่านไหนสนใจลงสีนะครับมือสองนะครับกรุณาติดต่อพี่บ้านพี่สายบุญได้นะครับเพื่อจะได้นำเงินนะครับ
ขายแต่อันนั้นมัน
มาทำ <laughs> หลังคา
ขายแต่หินมันหมด
ลงสีเลยลงสีเลย
บอเอาไว้นานๆมันสิมุนก่อนนะ
ลงสี
มันผุพัง
ครับ มันจะผุพังนะลงสีใหม่นะครับ
ไม่ได้สี มันเย็บมันก็อันนั้นได้ใดมันยังใหม่คือเก่าอยู่
ครับ
อันโล่งมือกระโตนโล่งมันน่ะมันจะเก่าเนาะ
แค่ใดแค่มอเตอร์เนี่ยก็ 20,000แหละ
อืม
แค่มอเตอร์ก็20,000แล้ว
มอเตอร์เจ็ดแรง มอเตอร์แพง
อุตส่าห์ลงทุนทำโรงสีแต่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับตอนนี้มาอยู่กวนบุญแทนนะครับสิย้ายมาพี่กับ ไม่มีพื้นที่แล้วนะครับ
โอ้ยละไล่เขา
ไม่ไล่เขาหนก
ไม่มีพื้นที่แล้วนะฮะ
เออมัน หลวงหูมันที่มันอยู่กลางบ้าน
ใช่โรงสีนี้มันต้องอยู่แบบอยู่ท้ายๆหมู่บ้านนะครับนะ อ่ะคลิปนี้
เดี๋ยวไอ้ต่อไปเราก็ไอ้ว่างๆเดี๋ยวเราไปทำ
ครับ
ฝ้าเพดานวัด
อ๋อ
ฝ้าเพดานวัดพัง
ผมเห็นอยู่พี่สายบุญถ่ายมาบอกว่าถ้ามีคนไปบูรณะเนาะ
มันมี
ปั๊ม
FC เขามาช่วยแล้วล่ะแต่ว่าเงินแค่ 4-5 พันไง
อ๋อ
อาจจะย้ายถ้าแบบถ้าบางทีเขาอยากให้ทำให้หมดอ่ะ
ก็ ครับ
มันอาจจะไม่พอเราอาจจะไปทำซ่อมแซมแค่จุดที่เสีย
ไม่พอ ครับ
ตามงบไง
ทำตามงบ
ประมาณนั้นทำตามงบ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราดูก่อน
ครับพี่อ่ะเดี๋ยวถ้าไปวันไหนก็บอกนะพี่เผื่อไปช่วยจับนะครับคนละไม้คนละมือนะครับ
ใช่ เพราะว่าพอไปใส่บุญไปทำบุญเสร็จใช่ไหม
ช่วยกัน ครับ
กลัวฟ้ามันร่วงไปใส่ชาวบ้านอ่ะชาวบ้านเต็มศาลาจนไม่มีที่นั่งนะแม่
แม่นอยู่ อือ
มันอยู่ไม่มีที่นั่ง
โอ้ยผมตกใจตั้งแต่พี่เดินเข้าไปป้ามอเตอร์ไซค์หลายเนี่ยมันสิอยู่กันยังไงนะ
เออเต็มจริงจริงเต็มจริงศาลามันเล็ก
เออ แต่ศาลาน้อยเนาะ
ศาลาน้อยแต่ว่าทีนี้ฝ้าเพดานจะหย่อนเลย
เออ
คนชาวบ้านบอกทำให้หน่อยทำให้หน่อยเออเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ต้องไปดูไม้ก่อนนะพี่ว่าอัน
เราไม่ใช้ไม้เลยใช้เหล็กหมด
เหรอ อ๋อไม่โครงเก่ามันไหมที่พี่
ผมกับใช่ได้เนื้อ
จะไปซ่อมให้อ่ะ
ปวกกินหมดเลย
เออถ้าไปทำแล้วมันจะต่อได้ยังไง
มันพังหมดแล้ว ใช่ปวกกินหมดแล้วต้องรื้อตัวนั้นออกแล้วก็ อาจจะทาน้ำยาอะไรเสร็จแล้วก็ใส่เหล็กแปะเข้าไป
อ๋ออ่ะนี่นะครับก็
ก็เหมือนบ้านเรานี่แหละเราใส่เหล็กแปะยึดออกกับ
อืม
ไม้ทั้งหมดเลย
นี่นะครับ
แปะกับไม้เลย
ก็ใช้โครงเหล็กจะทนทานนะครับนะ
ใช่เหล็กนี้มันไม่เข้าสนิมไง
นี่นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิป EP 2นะฮะนี่นะครับก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่นะครับสวัสดีครับ